สวัสดีค่ะ
บ่แม่นส่งแล้วส่งอีกเป็นบ่นี่
พอกันช่องปะหน้าค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง เตรียมแพ็คเสื้ออยู่นะคะ ทีมหลังบ้าน นีโอสวัสดี FC หน่อยลูก
ส่งไป ที่โตส่งมามื้อเช้าสองคนน่ะเฮาแพ็คให้เรียบร้อยใส่กระสอบลงไปกระสอบไปแล้ว
อย่ามากมาช่วยก่อน นีโอมาช่วย แพ็คเสื้อ จะได้ทันนะคะ
ไปอีก
น้องนีโอคือกินข้าวเสร็จ
โอ้ไหลอย่างเอา เลื่อนไปเห็นสองคนเนาะ
กินข้าวเสร็จ
สามก็ไป
500 กว่าตัวต้องทำให้ทันค่ะ
อันนั้นไปแล้ว อันนั้นส่งแต่หมู่บ้านมาก่อนหรอก
ก็คือ จริงๆตอนนี้ก็คือ ปกติต้องเอาบกหมูเขาไปในบ้านนะคะ
สองคนน่ะก็แพ็คแล้วเรียบร้อย
ต้องเอาบกหมูเขาไปในบ้าน
บอกเขาถ้าอีก อาทิตย์หนึงบ่เห็นก็ทักมาใหม่อยู่
แต่ว่า ตอนนี้ ให้โดเลี้ยงน้องก่อน
ตกรอบนี้ก็ลงห่วยแล้ว
ไอ้กับน้องนอนเอาดากชนกันไหม
ตกลงมันจะไปใส่แล้วก็บ่ลง
นอนหันหลังให้กันเลย ให้เลี้ยงน้องข้าแต่นอน ตอนกลางคืนไปเลาะ
จ่ายเพิ่มอีหยังแน่ จ่ายเพิ่มอีหยังแน่
ตอนกลางคืนไปเลาะ ให้เลี้ยงน้อง ในการยามมื้อเช้าค่ะ ยามมื้อเช้าแต่สายนะคะบอกตรง สายแล้ว ดอก กระดิกหางรับรู้แต่บ่ลุก
นอนนั้นจ่ายหมดแล้วแม่นบ่
ค่ะ ท้องขาวจัดการ งับหางโดมั้ง กัดหางบักโดมั้ง กัดหางโดได้ท้องขาว เนาะ เนาะ สงสารเด็กๆลี้ภัยหลบลี้ภัยร้อนนะคะ ฮ้อนหลาย แต่ละตอนบ่ายๆนะโอ้ย
แดง L
ตอนบ่ายๆน่าสงสารมาก
แดง L มาตัวเดียว ฮะ แดง L กับขาว L มาตัวเดียว
เลขยังอบัง30
จัดไป
บ่าวโทษบอก3003จัดไปหนักๆ
เข่งๆเลยล่ะ
เข่งเข่ง เนี่ยคือเข่ง
แดง L กับขาว L มาตัวเดียว
3003เลยค่ะ บ่รู้เพิ่นได้มาแต่ไสแต่ว่าเพิ่นเว้าส่ำนี้นะคะ
เมดจังได เสือบ่มีไปส่งหมดแนวเลย เออบ่มีเสือ
น้องก็คันตรงนั้นนะคะแต่ก็พ่นยาให้อยู่นะ กระต่ายหูแหว่ง กระต่ายหูแหว่ง
เดินมาอย่างโม
ค่ะ ทีมช่างของเขานะคะ วันนี้ป้านางเฮ็ดลาบไก่ แซ่บแซ่บ ผู้อื่นบ่แซ่บก็บ่รู้นะ แต่ป้านางแซ่บ ก็คือ ตอนนี้นะ เอาไอ้หมู ใส่รถไว้ค่ะ เอาใส่รถไว้ก็ให้เขานั่งมองเห็นเฮานะคะ เนี่ย นี่ไง ไผบอก ไผบอก ขี้ร้อนไง ขี้ร้อนก็ต้องอยู่ในรถ FC เข้าใจหรือยังอะ ทีมหลังบ้านทำได้ทุกอย่าง <laughs> ทำได้ทุกอย่างค่ะ ตอนนี้หมู คือปกติต้องเข้าห้องแอร์ใช่ไหม ก็ตอนนี้งานเร่งไง เดี๋ยวให้นีโอช่วยก่อน เดี๋ยวพวกป้านางลุงเดียทำอะไรเสร็จก็ ทำเตรียมข้าวเตรียมปลาอะไรต่างๆเสร็จก็ ค่อยไปส่งน้องนะคะ รอก่อน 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 หมู ให้แม่ดู นี่ค่ะ เอาบกหมูใส่เปิดแอร์ให้นั่งอยู่ในรถไว้ท่านะคะ แต่ว่าให้น้องแนมเห็นเฮาเด้ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ อันนี้มองลงเดีย เดี๋ยวแม่จะป้อนยาน้องก่อน ก่อนเข้าไปในบ้านนะ หมูฮ้อนนะคะ ทุรนทุรายหลาย อันอยู่ซุ่มบ่ได้ เพราะว่าเฮาฮ้อนส่ำหนึ่ง แต่ว่าน้องสิฮ้อนแฮงกว่าเฮาหลายนะคะ ดู เหมือนเขาใช้ชีวิตยุ่งยากค่ะ ก็เลยแบบ เหมือนใช้ชีวิตลำบาก ไม่ชอบเลยอากาศร้อนหมูอยู่ไม่ได้จริงๆ อ่ะ กะ เดี๋ยวแม่ก็จะป้อนยาให้น้องเนี่ยค่ะ ให้เขามองเห็นเรา ให้เขาแนมเห็นเฮาว่าเฮาเฮ็ดเวียกอยู่ ด้านหน้านะคะ ก็คือถ้าเขาบ่เห็นนะเขาจะตกใจนะคะ จิตตก กลัวถูกทิ้งอะไรเงี้ย เนี่ยเขาก็จะเห็นเราเดินไปเดินมานะ เห็นเบาโทนไหมคะ เบาโทนกับนีโอค่ะ ถ้าเขามองเห็นเราตรงนี้เขาก็จะไม่กลัวว่าเราจะทิ้งเขาอะไรอย่างงี้ ค่ะ เขาไม่ชอบอยู่คนเดียว แต่ทีนี้น้องก็ฮ้อนนำนะคะ ค่ะ จั่งค่อยเป็นตาอยู่ตอนแรกหอบ ตะกุยตะกายนะคะป้านางเดินผ่านป้านางก็เลยไปถอยรถมาแล้วก็เอามาจอดข้างๆนี้นะคะแล้วก็ ไอ เปิดแอร์ให้ตอนนั้นลุงเดียไปถ่ายคลิปป่ะค่ะ ก็เลยแบบ เอามาอยู่ใกล้ๆให้เห็นหน้าเราให้เจอเรา แล้วก็เปิดแอร์ใส่ไม่งั้นเราไม่ได้เป็นอันทำอะไรเลยค่ะ ชีวิตบ่ได้ง่ายๆได้ยุ่งยากไปเบิดเลยเนี่ย คือบ่ได้เวียกอีหยังเลยนี่บ่ได้เวียกอีหยัง มีแค่น่ารักซื่อๆเลยเนี่ย มีแค่ความน่ารักซื่อๆเลยเนี่ย <laughs> แม่เว้าพื้น มีความน่ารักซื่อๆเลยเนี่ย จริงๆบ่ได้เวียกได้งานหยัง เดี๋ยวกินนั่นเดี๋ยวกินนี่ เดี๋ยวพาต้องพาแล่นต้องพาเข้าห้องน้ำต้อง คือจริงๆบ่ได้เวียกบ่ได้สร้างเวียกอิหยังเลยเนี่ยมีแต่ความน่ารักให้ พ่อๆแม่ๆทุกคนน่ะเอ็นดู แหม นี่ถ้าบ่น่ารักนะ บ่น่ารักเนี่ยบ่ได้เลี้ยงนะเนี่ยบ่น่ารักเนี่ยไม่สนใจด้วยนะ แม่ไม่เคยเลี้ยงน้องหมา เนี่ยครั้งแรก พอเลี้ยงแล้วทำให้จิตใจเราเย็นขึ้นนะคะเย็นขึ้น แล้วก็ ปกตินี่หมู่พวกเนี่ยว้ายหมู่ปะนางหลายแห่งเลย ไปไสก็มีแต่คน อัน ม่วนนำนะ หมู่พวกปะนางหลายอยู่นี่ก็ตามอยู่อุบลก็เยอะแยะนะคะ หมู่หลายค่ะไปอยู่ที่ไหนก็มีแต่เพื่อนนะคะเพื่อนเยอะ ก็คือ บ่ได้มา งมอยู่จั่งซี้ดอก <laughs> มาตากแดดจนหน้าแหล่เบิด หน้าแหล่เบิดเนี่ยรู้บ่ แต่ก็ไม่คิดอะไรมาก เป็นเรื่องธรรมชาติ ของแบบเนี้ย เพียงแต่ว่า โมเมนต์นี้ไม่เคยเป็นไง ก็ไม่ หนักหนามากเพียงแต่ว่าเรามาอยู่จุดนี้เราทำแบบนี้ได้ไงอ่ะเพราะอะไรก็มีคำถามกับตัวเองอาจจะเป็นเพราะว่าเรา เบื่อชีวิตที่แบบ ไปเรื่อยๆชีวิตที่แบบ เราก็อยากอยู่แบบ เป็นเรื่องเป็นราวปักหลอกปักหลัก ชีวิตนะคะ เนาะ อยากใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบคนอื่นเขาก็ยังอยู่ได้เป็นหยังเราสิอยู่บ่ได้คิดแบบนี้นะคะก็เลย ตอนแรกนะ แม่นอยู่คือเคยกินข้าวง่ายๆ อยากหยังก็ซื้อกินในหมอกในเมืองเนาะง่ายสะดวกดวก ใช้คำว่าดวก เรียบง่ายแล้วก็ไม่ ไม่ต้องลำบาก ไม่ต้อง มา เจอแดด เจอฝน เจอลมนะคะ แต่ว่ามันก็มีชีวิต มันก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ถึงจุดหนึ่งก็ เราก็ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ก็ได้นะ พอถึงนะ ได้เลยค่ะ อยู่ได้ อยู่ได้คือนานๆ เข้าห้าง เข้าไปก็ซื้อของที่จำเป็นเท่านั้นค่ะ บ่ได้ไปย่างเลาะย่างห้างซุมื้อ ทุกอาทิตย์จั่งซี้นะ คือจำเป็นเท่านั้นก็ต้องถึงไปซื้อ จริงๆก็ไม่ใช่ค่อยคนชอบนั่งกินอะไรในห้างนะ บ่มักค่ะ ไม่ใช่สไตล์นั้นนะ บ่มักเลย แต่ก็บ่ได้ถึงขั้นกิน กับข้าวบ้านเฮา ก็บ่ได้กินกับข้าวบ้านเฮาเป็นเบิดซุอย่างนะคะ ก็คือเป็นแบบ กินเฉพาะอะไรที่เคยกินน่ะ แนวที่ ไทบ้านเพิ่นพากินกับ บางทีก็บ่ได้กินนะคะ เพราะว่าบ่เคยกินจั่งซี้นะ ก็ว่ากันไป วัฒนธรรม ของแต่ละคนแต่ละพื้นที่ เว้าถึงอะ ป้านางน่ะ มาปลื้มใจกับป้าวันนะคะ มันมีมื้อหนึ่งป้าวันว่า ป้าวันเว้ากับลุงเดียนะคะ คือพยายามสอน ให้ป้านาทำงานบ้านให้เก่งๆ ทำให้ได้ ทำแบบ แม้แต่ล้างถ้วย เอื้อยยังต้องสอนเด้ ต้องล้างวิธีนั้นวิธี เบิ่ง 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 ดู ดู เบิ่ง ส่องเบิ่ง ไปส่องเบิ่งอันบ่าวโทนนะคะ เมื่อกี้ เพิ่นยืนขึ้นส่องเบิ่ง ล้างถ้วยก็ยังมีขั้นตอนบ่ เขาว่าป้านางล้างถ้วยบ่ถืก ป้านางล้างเทื่อหนึ่งอันซันไลต์เบิดเกือบขวด <laughs> ป้าวันจ่มขนาด <laughs> ล้างแบบนี้ก็เรียบร้อยดี ไผสิทนซื้อบ่ได้จั่งซี้นะคะ เขาล้างแบบนั้นแบบนี้มีวิธี นอนละ นอนละ เห็นไหม โอเค นี่ไง น้องชอบแบบนี้ค่ะ ล้างถ้วยก็ ป้านางล้างเปลืองซันไลต์คักนะ ซันไลต์อิหยังสิเปลืองคักเปลืองแหน่จั่งซี้นะ ซักผ้าก็ใส่ผงซักฟอกแบบหลายจั่งซี้นะ ปั่นอยู่หั่นล่ะ หมุนอยู่หั่นล่ะ เสื้อผ้าบ่ต้องสกปรกแรงก็บ่ต้อง ปั่นโดน คือ หลายอย่างค่ะ ถูกสอน งานบอกงานบ้าน มันก็ตลกอยู่เดะอะ บ่แม่นเด็กน้อยอันที่ต้องสอนนะ แต่ว่าบางทีเราไม่ ถนัดไง ก็ได้มาเป็นอยู่นี่หลายอย่าง แนวเฮ็ดบ่เป็นก็เป็นนะคะ อย่างป่นปลาทู ป่นปลาทูนี่ อยู่นี่ต้องมีป่นปลาทูเลยค่ะ มื้อแม่น้อยอีหล่ากลับมานี่ ต้องมีป่นปลาทูเด้ อันเด็ดบักพริก แกะกระเทียมหอมขั่วนี่ เป็นหลักเลย จะต้องมีป่นปลาทูติดตู้เย็นไว้เด้ค่ะ เนี่ย ป่นปลาทูป้านางก็ป่นเป็นละ แล้วก็เพิ่นก็สิมีแกงเห็ดกับแกงหน่อไม้ประจำเลย เมนูอยู่นี่ ถ้าแกงเห็ดใส่อะไรนะ ผักหวาน ก็สิกินนำเขาเจ้าบ่ได้ เหม็นขิวผักหวานค่ะ แต่ถ้าเขาเจ้าแกงใส่ผักติ้วผักหยังจั่งซี้นะ โอเค มัก แซ่บ มักรสชาติแบบนั้นค่ะ มีแกงเห็ด แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้นี่ ค้านแต่ยามตำยานาง ค้านแฮง <laughs> เทื่อสิแหลกตำใบไม้ มันเป็นงานที่ไม่ชอบตั้งแต่เล็กแล้ว อันผู้เฒ่าให้ตำใบยะนางนะคะ เทื่อสิแหลก เว้ายาวแล้วจนบักหมูหลับแล้วค่ะ เหมือนมากล่อมหมูเลย นอนดีๆนะลูก คืออยู่ข้างนอกน้องนอนบ่ได้ค่ะ น้องบ่สามารถนอนได้เพราะว่าร้อน ก็อย่างที่บอก นีโอ ก็เข้าใจน้องนะ ดีนะ นีโอบอกน้องเป็นหมาต่างประเทศครับ น้องก็เลยไม่ชอบอากาศแบบบ้านเรา นีโอบอก นะคะ สายพันธุ์ต่างประเทศ เนี่ยค่ะ หมาต่างประเทศ นี่จั่งค่อยพออยู่ จั่งค่อยสงบ จั่งค่อยนอน ก็ซั้นเหมือนจะเป็นลมแดด ลมชัก เหมือนน้องจะชักนะคะ จั่งพออยู่ คือนี่แหละค่ะ ค่าน้ำมันที่สตาร์ทถิ่มไว้จั่งซี้เด้อค่ะ ได้รับความอนุโมทนามาจากที่ FC นะคะ FC ให้มาลัยน้ำใจมากับทีมหลังบ้านนี่แหละค่ะ ให้คนละเท่านั้นเท่านี้ คนละนิดคนละหน่อย เอามาร่วมกันนะคะ ตรงนี้ก็เอาตรงนี้มาเติมน้ำมัน เพื่อให้ไอ้หมูเนี่ย ไอ้หมูก็เป็นส่วนหนึ่งของอีหล่าค่ะ ให้หมาน้อยของอีหล่า คือถ้าเฮาเอาน้องเข้าไปในบ้าน เฮาก็สิบ่ได้เฮ็ดงานร่วมกันหลายคนนะคะ แต่ถ้าน้องนอนอยู่ในเนี้ย น้องก็เห็นเรานะคะ คือตอนนี้คือเร่งคือนีโอนะคะ นีโอก็ช่วย พี่โทน แพ็คเสื้ออยู่ค่ะ เลือก จำนวนเสื้อแล้วก็แพ็ค ใส่ชื่อใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่โทนก็เลือกออกแบบนี้ไซส์นี้ชื่อนั้นชื่อนี้นะคะ แพ็คเล็งซอยกันนะคะอยากให้เสื้อถึงมือ FC เร็วๆค่ะ นี่แหละค่ะก็เอาตรงนั้นมา support ดูแล น้องนะคะเพราะเขาส่วนหนึ่งของน้องอุ๋งอิงค่ะ ก็เป็นของขวัญของน้องอุ๋งอิง เราก็ดูแลให้ดีที่สุด อะไรที่เป็นของอีหลา หน่อยน้องบ่มีเวลา แต่คือเขาเป็นส่วนหนึ่งของน้องอะค่ะ จะดูแลให้ดีที่สุดก็เอาตรงนั้นล่ะค่ะตรงนั้นที่ FC ให้มา ซื้อขนม อาหารน้องหมา ขนมกินเล่นก็มีหรือว่าอาหารที่เอามาเสริมกับอาหารเม็ด ก็มีค่ะ ดูแลทุกอย่างนะคะ รับรอง FC ได้บุญนำกันนะคะ แบ่งบุญแบ่งทานกันนะคะซอยกันแบ่งบุญแบ่งทานเรามีบุญสัมพันธ์กันค่ะ กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนำเลยค่ะเดี๋ยวไป อาบน้ำคือกินข้าวต้องกินฟ้าวๆบ่ได้มานั่งกินอัน นั่งหยอกนั่งหัวม่วนอยู่เลยแต่เห็นไหมลุงเดียยืนกินข้าวเลย <laughs> ยืนกินข้าว ถ้าเขาใส่ถ้วยย่างกินไหม ทำทุกวินาทีให้รีบด่วนจะเป็นกิจลักษณะไม่ได้มานั่งกินม่อๆแม่ๆบ่ได้เพราะอีกน้อยลม เฮ็ดแข่งกับลมเลยค่ะลมหัวกุดใหญ่พัดขี้ดินทรายเข้าไปหมองเสือนี่ก็ คือมันไม่รู้มันทำงานต่อไม่ได้ค่ะมันพัดเบิดมือเลยค่ะ ไปสายมา พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะหมูน้อยนอนแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์ช่องป้านางนำนะคะซอยเบิ่งโฆษณาให้นำขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่นะคะ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านก็คือช่วยดูโฆษณาให้ด้วยที่สำคัญซอยเบิ่งย้อนหลังให้นำแห่งสิ ดีงามเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หลับแล้ว สวัสดีค่ะ